สวัสดีค่ะ พวกเรานักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี วันนี้เรามาที่ไหนกันคะน้องออฟ
วันนี้เรามาที่อำเภอลำสนธิกันนะคะ มาดู OTOP ของขึ้นชื่อของดีของดังเลยนะคะ ที่อำเภอลำสนธิก็ต้องมานี่เลย สวัสดีค่ะพี่ลาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอให้พี่ละแนะนำตัวก่อนเนาะชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
วัชระหินดีครับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาหมออำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีครับ
ค่ะวันนี้ออฟมาถึงที่กับพี่โมนแล้วก็น้องบีด้วย
อืม ค่ะ
อยากจะมาดูเนาะในเรื่องของการผลิตขั้นตอน
ค่ะ
แล้วก็วิธีการทำวิธีการเลี้ยง
ค่ะวิธีการเลี้ยงวิธีการทำอืม
ก็เห็นว่าที่มาเนี่ยก็จะมีบ่อกบบ่อปลาหมอใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ยังไงอยากให้พี่ละเล่าจุดเริ่มต้นของการทำ
อืม ค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นคือจาก ผมเป็นหนุ่ม พนักงาน
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานบริษัทมา10 กว่าปี
อ
อ๋อืค่ะ
ม
ก็เกิดความเบื่อหน่ายอยากกลับบ้านครับวันหนึ่งก็มาเจอพัฒนาชุมชนของอำเภอเนี่ยมาแจก
เนาะ ค่ะ
พันธุ์ปลาพันธุ์กบให้ชาวบ้านเลี้ยง แล้วก็มองเห็นปัญหาว่าไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนถ้าเลี้ยงกันเยอะๆก็เลย
อืมค่ะ
อืม
มีไอเดียว่าเราอยากกลับมาทำงานที่บ้านนะเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะทำอะไรดีเราก็เลยมาเอาเริ่มจากที่ปลาหมอเนี่ยครับเอามาแปรรูป
ค่ะ
คือ ปลาหมอเนี่ยเรามองว่าการตลาดว่าไม่มีใครทำในประเทศที่ เขาทำเป็นแดดเดียวก็เลยเริ่มต้นที่นี่ครับจากเอาปลาหมอมาทำเป็นปลาหมอแดดเดียวครับ
อืม ส่วนใหญ่เป็นปลาเค็มตากแห้งอย่างงี้เนาะ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็คือเราก็ทำเป็นมาตรฐานเพื่อให้สามารถกระจายสินค้าไปทั่วประเทศได้ครับ
ค่ะ อืม อืมออกต่างประเทศได้ด้วย
แล้วก็พี่โมนที่เห็นว่าไม่ใช่แค่เป็นปลาหมออย่างเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
คือทำไร้ก้างด้วยใช่ไหมคะคือพิเศษสุดเลยเวลาที่ไปทานเนี่ยคือไม่ต้องห่วงเรื่องก้างเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับคือเราจะใช้ pain point ที่จากลูกค้าเขา คอมเมนต์มาว่า
ค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยปลาหมอไอ้ก้างเยอะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเอามาแก้ปัญหาตรงนี้เ
ก้างเยอะ
อืม
ป็นไร้ก้างไป
อ
ค่ะ
ทำให้คนไม่ต้องกลัวปลาก้างปลาหมออีกต่อไปครับ
ืม ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบว่าพี่ละก็คือดูแลในส่วนของ
อา
การ ให้พันธุ์กบแล้วก็พันธุ์ปลาหมอให้กับชาวบ้านด้วยเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้นะพี่มนต์แล้วก็เหมือืนถ้ามีเลี้ยงเยอะเนี่ยไม่รู้จะไปไหนพี่ละก็รับที่จะมาแปรรูปให้ด้วยนะคะ
อ ม กระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยอ๋อ
ใช่ครับ เราสนับสนุนให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริม
ค่ะ
ค่ะ
คือ คนไหน พี่ป้าน้าอาคนไหนที่ยังไม่มีงานทำ
เออ
เราสามารถที่จะเลี้ยงได้โดยไม่ต้องไปใช้เวลาทั้งวันให้อาหารเช้าเย็นคือสะดวกสบาย
ค่ะยินดีให้คำปรึกษาถ้าใครสนใจเนาะพี่ละเนาะ
คือ ครับ ใช่ครับเรายินดีให้คำปรึกษา
จะมาจับฉันทำไมมนุษย์ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาที่บ่อเลี้ยงกบนะคะของพี่ละเดี๋ยวให้พี่ละแนะนำ ชื่อกบพันธุ์อะไรคะพี่ละ
คือกบอันนี้มีหลายสายพันธุ์ก็จะมีทั้งบูฟ็อกแล้วก็กบนาครับเพราะตอนนี้เรากำลังจะเพาะพันธุ์เองด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับแล้วก็จะสอนชาวบ้านเพาะพันธุ์เองด้วยเพื่อลดต้นทุนในการผลิตครับ
อ๋อ ค่ะแล้วอันนี้เป็นคุณพ่อพ่อพันธุ์กบเลยใช่ไหมคะพี่ละ
อันนี้เป็นตัวเมียครับ
อ๋อคุณแม่เป็นคุณแม่คุณผู้ชม
ครับ ครับ ถ้าตัวผู้ก็จะมี ตรงเนี้ยสีดำเป็นถุง
อ๋อ
ถ้าตกตัวผู้ก็จะร้องตัวนี้ก็จะเป็นถุง สีดำๆตัวนี้
คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราเพาะพันธุ์เองอะไรเองพี่ละ
ตัวเมียก็จะตัวใหญ่กว่า ครับเราเริ่มที่พัฒนาทำเองเพื่อลดต้นทุน
อ๋อ
แล้วก็ให้ความรู้ชาวบ้านโดยที่ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ราคาแพง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวนี้น้ำหนักประมาณ
ประมาณครึ่งโล
เท่าประมาณครึ่งกิโลคุณผู้ชมดูหน้าน้องนะคะคุณแม่บอกว่าจับฉันมาทำไมเอามาให้คุณผู้ชมดูว่าตัวใหญ่จริงนะคุณผู้ชมกบที่นี่แล้วนี่เป็นบรรดาลูกๆของคุณแม่คุณผู้ชมเยอะแยะมากมายที่นี่อย่างที่บอกว่าไม่ได้ว่าเป็นขายอย่างเดียวมีองค์ความรู้ให้เราได้เรียนรู้กันด้วยนะคะคุณผู้ชมยังไงคุณผู้ชมสนใจมาดูที่นี่ได้เนาะพี่ละเนาะ
ครับ ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะให้พี่ระฝากเบอร์โทรสำหรับผู้ที่สนใจมาติดต่อดูงานหรือว่ามาซื้อสินค้าหน่อยค่ะ
ก็เบอร์โทรครับ 0839556355
ค่ะ
แล้วก็ ID Line
ค่ะ
gogen 2523ครับ
ค่ะ
COGEN 2523ครับ
ค่ะมีเพจไหมคะพี่ละคะ
เพจก็มีครับคึดฮอดเป็นคึดฮอดปลาหมอแดดเดียวกบแดดเดียวครับ
ค่ะโด่งดังนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่อำเภอลำสนธิโด่งดังทั้งจังหวัดลพบุรีนะคะและดังไปไกลถึงระดับประเทศแล้วนะคะสำหรับปลาหมอแดดเดียวของพี่ละค่ะ ค่ะที่นี่ก็เป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP นะคะของพี่ละยังไงเดี๋ยวให้พี่ละแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้าง
ค่ะ มีอะไรบ้างคุณผู้ชม
ก็เริ่มจาก
มาที่
ปลาหมอแดดเดียวนะครับตัวนี้
ค่ะ
เปิดดู
ตัวนี้ คุณผู้ชม
นี่ปลาหมอแดดเดียวนะครับ คืออันนี้เป็นแบบ มันลืมก้างครับ
มันลืมก้าง
จะมีเนื้อติดมันหน่อยๆค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบมันยันก้างครับ
มันยันก้าง
ครับมันยันก้างก็จะเป็นตัวแบบนี้
ตัวนี้มันยันก้าง
ครับเอกลักษณ์ของปลาหมอคือความมัน
ค่ะ
ครับอันนี้เขาเรียกเป็นมันยันก้างอันนี้เป็นมันลืมก้างนะครับแล้วก็จะมีมันไร้ก้างครับตัวนี้
ค่ะ มันไร้ก้าง อ๋ออันนี้คือมันไร้ก้าง
นี่คือมันไร้ก้างครับ
ถึงได้บอกว่าที่บางคนบอกว่าอุ๊ยไม่ชอบกินปลาเพราะว่ากลัวก้างอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยคุณผู้ชมตัวนี้ไร้ก้างเออ
อันนี้ก็ซีลให้อย่างดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นสูญญากาศแล้วก็เก็บความเย็นฟิตไว้
ค่ะแพ็คอย่างดีใช่
แต่บอกว่าเลยว่าเนื้อยังสดเหมือนเดิมนะ เพราะว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
แพ็คสูญญากาศนะคะ แล้วก็
อืม
ครับ
สามารถสั่งซื้อได้เลย อันนี้ราคายังไงคะ
ค่ะ
คราวนี้ราคา200 บาทครับจะส่งฟรีครับ
ค่ะ ก็ประมาณ
ค่ะ
500 กรัม
500 กรัมครึ่งกิโล
ใช่ครับ
ครึ่ง
ใช่
ครึ่ง
กิโล
ครับ
กิโล
ค่ะ
ครับ ครึ่งกิโล
200 บาทส่งฟรีนะคะคุณผู้ชมสี่ก็ได้ประมาณหลายตัวอยู่นะคะ
4-5 ตัวครับ
4-5 ตัวคุณผู้
4-5 ตัวค่ะ
ครับ
ชม
ก็ค่อนข้างตัวใหญ่ด้วยนะคะ
เนาะตัวใหญ่มาก
ใช่
แล้วก็อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ 80 บาทครับจะส่ง
80 บ
80 บ
ฟรีครับ
าท
าท
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นไร้ก้างครับ
ไร้
ไร้ก้าง
มันไร้ก้าง
ก้างคุณผู้
นะคะ
ครับ
ชมค่ะมี
ใคร ครับ
ค่ะมีผลิตภัณฑ์อะไรอีกคะ
แล้วก็จะเป็นกบแดดเดียวครับ
ตัวนี้เป็นกบแดดเดียวคุณผู้ชม
อันนี้ ครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็ราคาที่200 บาทจัดส่งฟรีเหมือนกันครับ
200 บาทส่งฟรีอันนี้ครึ่งกิโลเหมือนกันครึ่งกิโลเหมือนกันคุณผู้ชมสนใจ
ครึ่งกิโลเหมือนกันครับ
ทักมาได้เลยเนาะค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยนะคะ นอกเหนือจากแปรรูปนี้แล้ว
ก็
ค่ะ
จะมีน้ำพริกปลาหมอครับ
น้ำพริกปลาหมอ
ครับ
อ๋อ
รับไปเลยค่ะ 3 กระปุกราคาเท่าไหร่คะ
100 บาทครับจัดส่งฟรีครับ
ค่ะ
100ไม่เคยกินน้ำพริกปลาหมอนะคุณผู้ชมเนาะ
แล้วส่วนแบบกระปุกแบบนี้นะคะ แพ็กเกจค่อนข้างสวยเลย
อันนี้
น่ารักโอ
เนาะ ซื้อเป็นของฝากได้ด้วยค่ะ
้
ราคาค่ะ
อันนี้80 บาทครับ
80 บา
80 บา ท
ครับผม
ทน้ำพริกปลาหมอ
กระปุกนี้สามารถใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกคะ
อันนี้เป็น เสื้อกบแดดเดียวทอดครับ
เสื้อกบแดดเดียวทอด
ครับ
ไหนคุณออฟจับให้คุณผู้ชมดูเสื้อกบแดดเดียว
น้องน่ารักเลยนะคะ
เรียกง่ายๆก็หนังกบคุณผู้ชมค่ะ
ราคาค่ะ
อันนี้60 บาทครับ
ราคา 60
60 บ
ครับ
บาท
าท
บอกว่ารางวัลการันตีนะคะ เป็น OTOP นะคะ 5 ดาวขึ้นชื่อของอำเภอรำสนธิจังหวัดลพบุรีเรานี่เองค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีหน่วยงานของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ สสว ก็รับรองมาตรฐานให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีรางวัลอีกอื่นมากมาย
ครับ
เยอะแหละรางวัลเยอะแหละเออเยอะจริงๆสำหรับที่นี่เนาะ
เลยนะคะ ถูกค่ะ เนาะการันตีได้เลยว่าของลพบุรีมีดีอร่อยแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ร้าน
ที่ตั้งร้านค่ะพี่ละ
อ่า69 หมู่ 1ตำบลหนองลีอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีครับ
สังเกตง่ายๆนะคะ ปั๊มปตทเนาะเลย
เออ
ใช่ครับ
มานิดเดียวอยู่ทางซ้ายมือติดเลยค่ะเป็นปตทหนองลีนะคะก่อนที่
อยู่ติดเลยใช่ติดปตท เออ
ครับ
จะเข้าสู่จังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ป้ายเบลเลอร์เลยนะคะว่าอันนี้มี OTOP อยู่ที่นี่สามารถแวะชมแวะชิมแวะช็อปกันก่อนได้นะคะ
เออเออ ค่ะ ก็ให้พี่ลาฝากกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากสินค้าผลิตภัณฑ์ของอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีด้วยครับเพราะว่าเรายังมีสินค้าอีกอื่นๆอีกมากมายครับเราก็จะคือบางทีเราก็จะเอามารวบรวมขายไว้ที่นี่ที่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเกษตรกรยิ้มได้
ครับ
คนไทยยิ้มได
เราก็ยิ้มได้
ใช่ครับผม
้ใช่ค่ะ
ค่ะฝากใช่
ยังไงอย่าลืมอุดหนุนกันเนาะ
ค่ะ
ครับ